เฮ้ยแอนดิวมอนี้มารีวิวนนรถ CBR 150หแต่งหน้า300มรอยหน่อยมาเริ่มแจ็คถางน้าเลยถางหน้านี่มันซิวเดิมติดฟิล์มแล้วก็สติ๊กเกอร์ไลน์น็อตท้องพุดธกระจกมันตวหของแวนสุดถึงมันมีปั๊มลอยล็อกค่าจับไห,ห้หเหนอ็อตไห้เหน่อการเบรกแต่ง แล้วก็สุดกันสะบ,บัดคาจับงาน CNC กันสะบ,บัดโพลินสาวเอน็อตจับแหงคอชี่หองลุ่มมาก็แม่นอันกันลุ่มงานเปลงใส่แล้วก็ไลน่น็อ นีนนน้ตัวสุดแฟลลิงตัวนี้เป็นแฟลลิงสุดเดียวกับสุดหน้าของสีบีอา,ารอยแล้วตัวนี้เปนเจาะปาร์เองแล้วตัวข้าวล่างนี้เป็นข่องเสร็จซ้ำรอยมาแปลงใส่สร้างค่าจับจุดหยุดใหม่ไรนอทองกระพุกเต็งข่องนิดซิน พอเมนพอเดิมข้อง CBR สองหสโซกลั่งเมนอันข้องโอลินสุดท้ายสุดท้ายนี่เมนอันคอพายข้อง CB 1 5 0รอยามาป <What? S 1> มเ,อมอเ,เปลงไสายไฮเมนสาย MX เปลงตัวไฟฮาบยียนเล็กดูดเล็กกะ ไอ้น้ทองจันดิษปัมม๊มเมนปั๊มเดิมรอมาเซ็ตเอาอ <c oughs> เองเบียยนี้เนะเบียยนี้เบียยนี้เมนอันสุดโชว์สตือคงพาหิตตัวนี้เมนอันบังโซบผมหำลอก บ่กเป็นอันฮักข้าวเสียดโนคือกับเบียงนั้นตูดเท่งกระบูมียังนต๊หน้าไต๊ะหน้าตหน้าแม่นอันลิงใตไฟแม่นคองอ่า15ตัวใหม่มาแป้งใส่ตตข้างหน้าก็แม่นสติกเกอร์รถบักหกดำนี่น้อขอบโซค อบซวกนี่มันเห็ดเองคอฮีบีซีที่จะติดเกอ้อเอาชุดไทยฝั่งเซียงโฮนู ้ลวน่ดเดยวคุณไล่